ก็คือว่าความว่องไวครับ ความทนครับผมความคล่องตัว L-5018 สุดยอดครับผม สวัสดีครับ ผมนายอัธพงศ์ศรีตะโคตรครับ ครับผมก่อนอื่นนะครับ ผมที่ผมเลือกใส่นะครับ ก็คือว่าความว่องไวครับ ความทนครับผมความคล่องตัวในการ ไถดะหรือพรวนดินครับหรือดันดินครับว่าความคล่องตัวครับ ก็เลยเลือกใส่คูโบต้า L50 ครับ ส่วนมากก็จะเป็นพวกไถ เบิกไถพรวนดินเนาะครับ แล้วก็มีการลากชักจูงคือพวกอ้อยพวกพืชผลการเกษตรครับ ไปส่งตามร้านมันหรือสถานที่รับซื้อครับ บ่มีครับ คือว่ายกโป้ให้เลยว่าสุดยอดครับผม L-5018 สุดยอดครับผม ยอมรับว่าประหยัด เฮาบ่ได้ไป ถ่าไปคล้องผู้ใดมาไถให้กลางที่ต่างที่เฮารับจ้างไปหาจ้างเพิ่นมาไถให้ก่อนที่บ่เคยมีครับ ตัวนี้มีแล้วก็ถือว่าผลตอบรับว่าดีครับผม คูโบต้ามหาสารคาม เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน